สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Reaction ค่ะ วันนี้อาจจะดูไม่ได้รื่นเริงมากมายนะคะ เพราะว่า Reaction อันนี้เป็น Reaction เพลง Goodbye ของ 2NE1 นะคะ เป็นซิงเกิลอำลานะคะของสาวๆ นั่นเองนะคะ ขอเกริ่นก่อนนะคะ ขออนุญาตเล่าเรื่องราวนิดนึงนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นแบ็คแจ็คแล้วก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกเลยที่แบบชอบมาก ไม่เคยชอบเกิร์ลกรุ๊ปอะไรที่มันแบบขนาดนี้มาก่อนนะ แล้วตอนแบบประกาศว่าแบบจะยุบวงนี่คือแบบ ช็อกมากนะคะพูดนะคะว่าสาวๆยังมีผลงาน แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนที่อยู่กันเป็นกลุ่มอะเนาะ MV นี้ก็จะเป็น MV สุดท้ายแล้วก็มันพูดยากนะคะโอ๊ยพูดแบบน้ำตาจะไหลพยายามไม่ร้องไห้นะทุกคนแต่มันแบบ มันรักมากอะมันเราคือแบ็คแจ็คเรามัน นะแต่ก็อย่างน้อยก็ขอบคุณรู้สึกขอบคุณที่ได้ออกเพลงนี้ออกมาเพื่อแบบอำลากันนะคะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีแบบคิดจะยุบวงก็ยุบวงทั้งที่แบบก่อนหน้านี้คือ เราอะไปดูคอน แล้วมีโอกาสไปดูคอนแค่แบบครั้งเดียวอะจำได้ว่าตอนเป็นคอนแรกที่แบบซื้อเองใช่ไหมแล้วไปดูแล้วมันก็แบบไม่เคยดูวงไหนแล้วฟังเพลงแล้วแบบอินสนุกก็เราสนุกมาก พอเพลงเศร้าปุ๊บเราร้องไห้เลยตรงนั้นเลยน้ำตาไหลเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีวงไหนทำได้นะคะ 2NE1 ก็แบบเป็นวงที่ทำให้เราประทับใจมากๆเราก็รักมากนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็คิดตลอดเราก็พูดกับตัวเองตลอดว่าเออ ถ้ามีอีกเราจะไป แต่สุดท้ายแล้วแบบ มันก็ไม่มีนะคะอ๋อนี่ <laughs> ขออวดเสื้อ ที่เป็นเสื้อ 2NE1 นะคะ ใครจำได้ก็เป็นเสื้อแบบที่ในคอนสาวๆ แล้วก็เป็นเสื้อที่บอมใส่ บอมชอบใส่ตอนที่ออกรายการป้าเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า MV จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขอโทษนะที่เกริ่นยาว โอเค ไป โอ้ยเสียงกีตาร์ โอ้ยตายแล้ว ขาวดำ อันนี้ถ่ายใหม่เหรอเนี่ย ถ่ายใหม่ โอ้ย
가지마.
Don't go
날 버리고 가 겠 단 말 은 하지마.
โอ้ยมีซับอังกฤษด้วย โอ้ย
기억 속 나를 두고 떠나지 마.
เชี่ยแม่งไม่ไหวแล้วอะ
널 잡을 수 없는 내 눈을 보지 마.
โอ้ยที่ถึงวันเก่าๆเนาะ
그 냥 가지마. 속지마.
เฮ้ยเชื่อแม่ง
겨우 이런 유혹에 넘어가지 마.
ไม่ไหวละ โอ้ยมินสิ
모든 게 영원하지는 않잖아.
แม่งเศร้าแต่ยังแซบอยู่นะคะ โอ้ยตายตายตาย
이 가 면 봄은 다시 와 알잖아. 그냥 가지마.
งานคอนด้วยอะ
오늘이 지나가면
แม่งจะไม่ร้องไห้เลยนะ
내일 은 다를 것만 같아. 너 없이 잘 살아갈 수 있을까?
โอ้ยนายดาราโคตรเศร้าเลย
우리 다시 만나는
เชี่ยแม่ง
까지 안녕 안녕 우리 다시 만나는 먼 그날까지 안녕
โอ้ยซีเอลนั่งดูอะดูภาพเก่าๆอะ
Does anyone know how it makes
เชี่ยแม่งโอ้ยขอโทษทุกคน ไม่ไหวละ
다시 만나는 그날까지 안녕
โอ้ยโคตรเจ็บเลยอะ เชี่ยแม่งไม่ไหวละ
안녕
โอ้ยเจ็บมา
안녕
ก
믿지 마
โอ้ยเสียงบอม
흩어져 부서질 말들은 믿지 마
เชี่ยแม่ง
너의 작고 작은 마음을 놓지 마
โอ้ย คุณเสียงบอมไม่ไหวแล้วอะ
함께 했던 약속들이 생각나 눈물이 흐른다
โอ้ย
잊지 마
โอ้ย ไม่ชอบเลยอะ
힘이 들더라도 괜찮아 기대고 싶을 때는 찾아와 날 영원히 함께 있어줄 순 없지만 잠깐이잖아
โอ้ยแม่ง
오늘이 지나가면
โอ้ย
다를 것만 같아 너 없이 잘 살아갈 수 있을까
ดาร่ายิ้มอะแต่แบบแม่งมัน
우리 다시 만나는 그날까지 안녕 안녕 우리 다시 만나는 먼 그날까지
Goodbye until that day we meet again ก็คือ
안녕
โอ้ย
Does anyone know
เดี๋ยวก็ได้เจอกันใหม่อย่างเงี้ยเหรอโอ้ย
Me feel 우리 다시 만나는 그날까지 안녕 안녕 우리 다시 만나는 그날까지 안녕 안녕
บอม사랑해นะ
까지 안녕 안녕
โอ้ยเชี่ยแม่ง
No 안녕
โอ้ยซีเอลดูรูปเก่าอะแก ตอนเนี้ยแบบไม่ไหวแล้วอะ
안녕
โอ้ยทุกคนแบบ อ๋อ Goodbye ตอนจบแบบ โอ้ย ตอนจบแบบ โอ้ย ดาร่ากับบอมแบบ นอนตักวีแอล ขอโทษ ดาร่ากับบอมนอนตัก CL อ่ะแบบบอมกับดาร่าเป็นออนนี่ของ CL ใช่ปะแต่แบบแต่ CL อ่ะคือเป็น leader ไงเข้าใจปะคะแล้วทุกคนแบบถ้าดาร่ามานอนบอมมานอนอยู่บนตัก CL เรารู้สึกว่าแบบมันนี่เหมือนกันเนาะต่อให้แบบเด็กกว่าแต่ว่า CL เขาทำหน้าที่ leader ใช่ไหมคะก็ต้องแบบปกป้องแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับทั้งตัวดาร่าออนนี่แล้วก็บอมออนนี่นะคะแต่ว่าแบบมันเจ็บตรงที่ว่า 2NE1 ตรงนั้นมันไม่มีมินจีอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยอ๋อขอโทษขอโทษโอเคก็จริงๆว่าจะไม่ร้องไห้นะแต่ว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆอย่างที่เราบอกไปตอนแรกก็คือว่าแบบคอนนั้นน่าจะเป็นคอนนั้นเป็นคอนที่แบบว่ารู้สึกจะยิ่งใหญ่มากๆของ 2NE1 ก็เลยนะคะก็เป็นอะไรนะOut of Nothing คอนนั้นเป็นคอนที่แบบเราประทับใจมาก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 แล้วก็คิดว่าในช่วงคอนก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่ได้ทุกคนได้โชว์ความสามารถแล้วก็ศักยภาพนะคะเราเชื่อว่าศิลปินทุกคนอะต้องอยากมีคอนอะไรอย่างเงี้ยมันจี๊ดตรงที่ว่าตอนแรกอะเราอะบอกแล้วเนาะเราอะตั้งใจจะไม่ร้องไห้เราพยายามจะไม่ร้องไห้เพราะแบบไม่อยากให้มันเป็น react ที่ขี้แงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันมาจากความรู้สึกเราเลยเราขอโทษด้วยนะคะตอนที่เราจี๊ดใจสุดๆก็คือว่าตอนที่ CL อะ back หลังอะฉายภาพแบบในคอนฉายภาพแบบที่ทุกคนกำลัง happy มีความสุขกับแฟนๆอะแล้วแบบ CL ทำได้แค่แบบมองอย่างเงี้ย CL ทำได้แค่มองแล้วก็ให้มันเป็นแค่ความทรงจำดีๆนะคะที่หลงเหลือไว้ของเราอะไรอย่างเงี้ยมันเศร้ามากเลยนะแล้วมันก็เจ็บจี๊ดๆด้วยแล้วแต่ก็รู้สึกแบบ happy มากที่ในนั้นมีมินจีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่าจะไม่ร้องแล้วนะแต่พอเจอช็อตนั้นไปทีแบบมันไม่ไหวจริงอะค่ะก็เราขอไม่พูดเรื่องราวว่าทำไมถึงยุบวงเพราะอะไรถึงยุบวงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเราขอไม่พูดถึงนะคะถ้าใครอยากจะไปดูหรืออยากจะไปหาข้อมูลเนี่ยเราแนะนำว่าไป search ใน Google หรือไม่ก็ในพันทิปมันจะมีกระทู้หนึ่งที่รวบรวมข้อมูลทุกอย่างอยู่นะคะเราไม่รู้หรอกตื้นลึกหนาบางความเป็นจริงอะไรยังไงอ่ะเราไม่สามารถรู้ได้แต่ว่าก็จะมีคนวิเคราะห์อยู่อันนั้นก็จะเป็น ใน part หนึ่งนะคะก็อ่านมาบ้างก็มันไม่คิดเลยว่าจะมีวันที่แบบยุบวงได้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ ทุกอย่างมันดีอ่ะก็ CL อ่ะเห็นว่าแบบไปโซโล่อะไรอย่างเงี้ยน้องรักวงมากๆนะคะ ก็น้องก็แต่งเพลงให้วงเยอะมาก แต่ว่าก็ด้วยอะไรก็แล้วแต่มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องยุบวงกันไปนะคะ บางคนก็แบบเอ้ยมินจิคือสาเหตุนู่นนี่นั่น เราว่าไม่ใช่นะ น้องน้องรัก 2NE1 มากวันนี้น้องก็แบบได้เขียนอะไรลง IG แล้วเหมือนกันก็ยังไงก็ลองไปติดตามอ่านกันได้ดูนะคะ จริงๆวงเนี้ยเป็นทุกอย่างมันครบว่าเสียดายจริงๆนะที่ต้องยุบวงกันไปนะคะ แต่ยังว่าแหละถ้าไม่จากกันวันนี้สักวันมึงก็ต้องจากกันอยู่ดีนะคะ มีพบเจอก็ต้องมีพลัดพรากนะคะ มีเจอต้องมีจากมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่จากกันวันนี้ยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องจากกันอยู่ดีโอเค เราอยากให้การจากลาครั้งนี้เป็นจากลาที่ดีนะคะ <laughs> เราก็ไม่อยากให้มันเศร้ามากนะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป เราก็ยังรักน้อง 2NE1 เหมือนเดิม ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่มาดู reaction นี้นะ วันนี้แบบต่อให้เราเหนื่อยยังไงเราก็ต้องทำออกมานะคะ เพื่อให้แบบ ทุกคนได้มาอำลาสาวๆเป็นเพื่อนกันเนาะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าเราอยากระบายความรู้สึกของเราออกมานะคะ ในฐานะที่เราเป็นแบล็กแจ็คนะ ก็อยากจะแบบพูด อะไรหลาย ๆ อย่างอำลาสาวๆนะคะ เพราะว่าก็คงจะไม่มีอีกแล้วนะ กับ 2NE1 นะคะ จริง ๆ ถ้าจะกลับมารวมตัวกันอีกรอบนึงเราก็โอเคนะ เราโอเคมาก ๆ ถ้าจะกลับมารวมตัวกันอีกรอบนึงไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ Goodbye ก็อย่างที่ทุกสาวๆบอก แล้วก็เราจะกลับมาเจอกันใหม่ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ทนดูจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมีอะไรสนุกๆ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ตรงไหนสักตรงนี่แหละ แล้วก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆกันด้วย แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย happy happy อย่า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 ร้องไห้เฮ้ บ๊ายบายค่ะ